ก็ ตอนนี้ญาติโยม อาตมา มาวัด ถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรีอำเภอท่าวุ้ง ซึ่งเจ้าวาดท่านก็นั่งอยู่ที่นี่เป็นผู้ดูแลบริหาร ที่เป็นเรื่องของ การช่วยเหลือผู้ที่ เขาเรียกว่าเด็กที่ยังด้อยโอกาส หรือว่ากำพร้าก็สุดแล้วแต่ ท่านก็ดูแลอยู่หลายร้อยชีวิตวันนี้อาตมาได้มีโอกาสมาก็สอบถามเบื้องต้นว่าเด็กยังขาดอะไร ท่านบอกว่ากำลังทำอาคารเรียนจะใช้ใน เปิดเทอมปีหน้า ศึกษาหน้าแล้วก็ท่านบอกท่านต้องใช้โต๊ะถึงแปดร้อยตัวทั้งหมดยี่สิบห้อง ก็เลยสรุปว่าห้องหนึ่งประมาณสักสี่สิบ โต๊ะ รวมทั้งเก้าอี้ ก็เลยถามท่านว่า พออย่างท่านบอกว่าท่านยัง ไม่ได้บอกบุญใครเพิ่งเริ่มต้นได้มาแค่ยี่สิบตัวแรก ก็เลยบอกงั้นผม กับลูกศิษย์ มี ไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะ คณะศิษย์ หรือเอ่ยชื่อบริษัทเอาไหม เอาไม่ต้องนะ เป็นผู้ทำบุญอยู่หลังอาตมาเนี่ยนะ รวมแล้วก็คือแปดแสน ก็รับไว้ทั้งหมดในนามของ ลูกศิษย์อาตมาแปดแสนแล้วกับ ถามว่าน้ำไฟต้องใช้เดือนเท่าไหร่ท่านบอกประมาณหนึ่งแสนอีกหนึ่งหมื่นบาท ก็รวมแล้วถวายเป็นเก้าแสน หนึ่งหมื่นพร้อมทั้งเดี๋ยวถวายภัตตาหารของพระสงฆ์สามเณร ในวัดนี้ก็มียี่สิบกว่ารูป และพร้อมทั้งเด็กนักเรียนอีกประมาณ
สามร้อยสี่สิบเอ็ดคน
สามร้อยสี่สิบเอ็ดคนแต่ว่าอาตมาเตรียมไว้อีกสี่ร้อยชุดมี ผงซักฟอกมีสบู่มีแฟซ่า มีขนม แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีไก่ ในนามของ คณะศิษย์ วัดพระพุทธแสงธรรมที่มาร่วม แล้วก็ทั้งโครงการธรรมสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลกถ้ากับวันนี้ได้ถวายที่วัดนี้ไปเก้าแสนหนึ่งหมื่นก็โอนไปบ้างแล้วก็ยังอีก สองแสนสามหมื่น ที่ยังขาดอยู่อ้าวงั้น ขอถวายตรงนี้เลยนะเออคุณท่านรับสาธุ อ่าญาติโยมเราสาธุพร้อมกันสาธุเป็นว่าครบจำนวนเก้าแสนหนึ่งหมื่นบาทนะอาจจะเกินหน่อยหนึ่ง อ่างั้นเดี๋ยวเราไปถวายอาหารเพลพระต่อ อ่ะนิมนต์ครับ เนี่ยก็โต๊ะโต๊ะนี้เลยนะญาติโยม ถ้าใครจะร่วมโต๊ะก็คง คงไม่ต้องร่วมนะ ก็ขอให้ร่วมทำอย่างอื่นให้กับวัด ห้วยตะโกเอ่อถ้ำตะโก เออเบอร์เบอร์อะไรแจ้งให้ทราบหน่อย
ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หกนะเป็นเบอร์โทรศัพท์หลวงพี่ต้อมนะที่ดูแลเด็ก
ถ้าเลขบัญชีเลยเผื่อใครจะร่วมบุญ
ๆแล้วก็เลขบัญชีของวัดนะธนาคารกรุงไทยหนึ่งสี่หกศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์แปดสองชื่อบัญชีวัดถ้ำตะโก
เจริญพรนะ แต่ตรงนี้จองแล้วนะ เอาออกแล้ว แล้วให้ไปทำอย่างอื่นแทน ก็ทีนี้ดูบรรยากาศเนี่ย ตอนนี้ผู้ใจบุญที่อยู่เบื้องหลังอาตมานะ กำลังเป็น นางฟ้า จะเป็นอาหารหรือเปล่าก็ต้องดูอนาคตต่อต่อไปเบื้องหน้า จนกว่าเบื่อหน่ายในความเกิด อ้าว เดี๋ยวมาดูอาหาร อ่า อ่าดูอาหารอ๋อนี่ลูกเนน แม่ชี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกโยมมาถวายอาหารพระ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนี้เดี๋ยวให้พระให้พระท่านนั่งนะ เอา เดี๋ยว อ่ะครับเดี๋ยวพาไปดูอาหารนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปนั่งแป๊บ เดี๋ยวมามานี่ก่อนเลยมาโยม อ่ามาโยม เอามา อาหาร เดี๋ยวเราจะได้ นี่นี่คือเตรียมอาหารไว้นะ อ่า นี่ นี่ นี่ได้เตรียม นี่เตรียมขนมปัง นะนี่ นี่อ่าขนมปังปิ๊บอร่อยนี่ของสดเลยนะ
ครับ
ไปสั่งมา ใหม่เอี่ยมมาเลย ไปซื้อมาแถว ขนส่งของตลาดไทยเลยนะ และนี่ของเรามี ซันซิลสบู่รัก แล้วก็
ปู่ยาสระ
ซันไลที่ล้างจานแล้วก็ยาสีฟัน
ครับพ่อ
ผงซักฟอกโอ้โห นี่ไอติมอีกต่างต่างหากครบหมดสั่งไว้สี่ร้อยชุดนี่โฮม นี่ของกินอีกอมี
ขนม
เลขนมรส
เด็กชอบเลยเนี่ย
อ่านี่ ถุงใหญ่เลยนะนี่ถุงใหญ่ อ่านี่ซื้อ อ้าว เดิน ตามมาเรื่อยๆเอามามาเรื่อยๆ เออ ถ้า ถ่ายโยมที่เดินตามส่งของ นะฟัง นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว อ่านี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อ่าเดี๋ยวเด็กเด็กจะมาอีกประมาณเท่าไหร่ก็เด็ก
สามร้อยสี่สิบเอ็ดคนครับ
สามร้อย อาคารก็ยังคับแคบอยู่สามร้อยสี่สิบเอ็ด นี่เตรียมแล้วไก่ มีสั่งไก่ทอดต่างหากใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวจะส่งเข้ามา ให้ร้อนๆอ้าว ตรงนี้แล้วมีไก่อยู่ดูไกลๆหนึ่งชุดแดงส่องไป อ่านี่ดูชุดแดงอยู่ไกลๆนะ กำลังทอดอยู่ข้างนอกนะ ปีกไก่ อ้าวเดี๋ยวงั้นเชิญโยมไปถวาย
ไปเดี๋ยวไป
พระเณรนะ
ไปอาหาร
เออ นี่ อ๋อนี่นี่มีมีโยมก็มาสมทบด้วยนะ อ๋อวันนี้มาร่วมเลี้ยงเหรอ
ค่ะ
มาจากไหนโยม
ชลบุรีค่ะ
โอ้โหเจอไอแล้วเริ่มอยู่เลยนะ เออชลบุรีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ศรัทธาแรงมาก
ค่ะอยากตั้งใจว่าจะมาตั้งนานแล้ว พอดีเดือนนี้เดือนเกิดก็เลยชวนเพื่อนๆมา
โมทนาด้วยนะ
ค่ะ
วันนี้ตรงกันเลยวันนี้อิ่มแน่ เอาไปไป ใครจะมา ร่วมเลี้ยงอาหารก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์ตามที่ต้นรายการนะ การเราได้ช่วยน้ำไฟไปแล้วเดือนหนึ่งพร้อมคณะลูกศิษย์ เดี๋ยวจะมาก็จะได้ฉันด้วย อ้าวนี่ลูกเณร โอ้โห
ลูกเน
นี่นี่เขาได้ได้เรียนอะไรอยู่ไหม
เรียนครับเรียนครับ
เรียน อะไรอยู่ลูกเณร
อ่าเรียนประถมตอนนี้ประถมอยู่เอ่อปสี่ปห้าปหกอันนี้ประถมเดี๋ยวมัธยมยังไม่มาครับ
อ๋อ แล้วมีนักนักธรรมบ้างไหม
มีครับมีครับ
มีนะ เรียนนักธรรมบ้าง
เรียนนักธรรม
อืม เอา ปกตินี่เณรเณรต้องประเคนไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะอ้าวอันนี้ของพระคุณเจ้าเอามาประเคนพระคุณเจ้า มีผ้าประเคนยัง เอาเอา
เดี๋ยวญาติโยมมาประเคนพระได้ไหม
เอาเอามาประเคน ประเคนเลยมาแต่ละองค์มาเลยครับครับ นิมนต์นิมนต์ ประเคน เดี๋ยวอาหารเยอะเลยกำลัง เอาของยังไม่มาถวายเหรอไก่เกยยังไม่เข้ามาเหรอ อ่า ต้องบอกให้เอาไก่มาถวายด้วยพระครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อ
อ่าเอามาแล้วมาแล้วอ๋อ อ่าอ่า เดี๋ยวเจ้าคุณก็ฉันด้วยวันนี้อ่า
เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อ
อ่า แล้วพระครูนี่นิมนต์ แล้ว อ๋อเตรียมไว้แล้วนะอ๋อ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 
นู่น
อ๋อประเคนท่านก่อนไว้เลย อ่าประเคนมีมีผ้าอ่าประเคนรับเออ
เริ่มพิธีเลยครับ
ฮะ
ให้เริ่มพิธีเลยนะห้าโมงครึ่งแล้ว
เดี๋ยว
ให้แค่จุดเทียนฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้โยมประเคนอาหารเสร็จก่อน เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต้องต้องสองถ้วยนะพระ เดี๋ยวไม่อิ่ม ฮะ อ่าได้ได้เดี๋ยวให้พระให้พร เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพมานั่งรับพรนะ อ้าว นิมนต์เจ้าวัด ให้ให้พรด้วย <laughs> เออ อ้าวเสร็จแล้วมามารับพรนะ อ้าวนี่เลยสามโต๊ะอ้าว เอามามามา มามา กวดน้ำกวดน้ำมาเออรับพรกันมา นี่เอามา นี่นี่ขวดน้ำมีแล้ว มานี่มานี่เลยขวดน้ำมีแล้วมีแล้วอยู่นี่ เอาเอาไป เออไปกวดน้ำกันไป เอาเอา เอาพร้อมกับนิมนต์รับพรกันนะ กรวดน้ำกัน
กรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะ เอสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พระ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตนะ พุทธโลกพยาเวลาโสกาสาตุจุปัตถวาอเนกา อันตรายาภิวินาสันตุเสสโตชยเสติธนังลา โสติภายังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโพ โหเทียชยสวาสสวาสาจะอายุจะเทียวติทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ขอเชิญกราบพระพร้อม
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สาธุ เดี๋ยว ถวายพระ องค์ละพันด้วยนะเออ เดี๋ยวถวายแต่วัดอย่างเดียวพระไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่เด็กมาแล้วเนี่ยนะเอามาไปดูเด็ก เดี๋ยว
พอดีวันนี้พระฉันได้ เก้าลูก
เดี๋ยวถวายพระองค์ละพันด้วยนะ อ้าวลูกสาว วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนอย่างดีกินแล้วโตวันโตคืน กินวันนี้พรุ่งนี้เป็นสาวกินวันนี้พรุ่งนี้โตเป็นหนุ่มใครไม่เชื่อ ต้องกินคนละสองถ้วยแล้วจะเป็นจริง นะอ้าว เตรียมไม้ยัง เป็นถาดหลุมเหรอ โอ้โหนมัสการเก่งมากเก่งมาก ไปเสิร์ฟได้เลยเอาก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟไป ไปบอกเอาก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟได้เลย ไป ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกินแล้วโตวันโตคืนกินวันนี้พรุ่งนี้เป็นหนุ่มเป็นสาวเชื่อไหม อ่า ฮะ อ๋อต้องเข้าเข้าแถวไปเอาเหรอเอาไปไปลูก เดี๋ยวเตรียมเข้าแถวไปเอา เอาใช้เข้าแถวก็ตามกฎเกณฑ์เขานะ เออ เอาเตรียมอาหารกันนะ
เดี๋ยวให้เด็กเดิน
ได้ได้เด็กด้วยครูด้วยวันนี้มีไก่ทอดมาอย่าให้ร้อนร้อน ร้อนร้อน พร้อมไม่ยังพร้อมก็มาได้เลย อ๋ออ๋อ โอ้ ร้อนร้อนไหมขอจับหน่อย อ๋อยังร้อนอยู่นี่อุ่นๆ
ที่นี่เลยครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวรอรอเด็กแป๊บเดี๋ยวของเราทีหลังได้ นี่ขนมปังวันนี้เด็ก เยอะเลย อ๋อนี่เด็กกำลังเดินแถวแล้วอ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเจ้าคุณ
มีเวลา
เจ้าคุณได้
ยังมีเวลาอีกยี่สิบห้านาที
โอ้นี่มีโดนัทด้วย เขาเปิดตรงไหน
เปิดนี่นะครับ
เปิดนะ
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
อันนี้ของฝ่าย
และนี้ของออมครับ
อ่า ฮะ
น้องออม
อ๋อของ
ของคุณเล็กครับ
ของของของฝั่งเรามาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อตรงกันเลย
ใช่ครับ
นี่นี่มีไก่ด้วยนะลูก เอาเด็กรับไก่ยังลูก นี่นี่ไก่ เอา เอาไปมามามา
ทีนี้
เอาเอานี่นี่นี่หยิบด้วยนี่ เอาออมจัดการเลยออมไปจัดการ เอาไปเลยชิ้นหนึ่ง เอามาใครใครมาช่วยแจกกันเลยเอาลูกสาวมาเลยเอาไป เอาไปลูกเอาไป เอามาเลยเรื่องไก่มา เอาไปลูก เอาไป เดี๋ยวลิกมาทางนี้กว่าลูก เรียกเรียกโยมมาเอาโยมเล็กมาแจกมา เอาไปไปไป ขาไก่ไปเอามามาเรียกหมอจอยมาด้วย เอาเออไปส่ง เอาโยมเล็ก เอาโยมเล็ก เอาอยู่ตรงนี้ถูกแล้ว ให้ไปขวางทำไมอยู่ตรงนี้ถูกแล้วเอออย่างเงี้ยถูกแล้วเออเออหยิบไป เอามาไป เออไป เด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่วันข้างหน้านะเยาวชนของชาติ อ้าว ยังร้อนๆอยู่นะลูกยังร้อนๆอยู่ไป อ่า ไป โอ้วันนี้อร่อยเลย อร่อย เอามก เอาไป เอารับไป โอ้นี่มีโดนัทมี อ่า ฝั่งนู้นได้ยังไปแบ่งกับฝั่งนู้นอ่า ฝั่งนู้นได้ยัง เอาเอาไปฝั่งนู้นด้วยลูก อ่าไปนี่นี่ไปไหนมานี่มานี่ เอา เอาหยิบไปเอา เอาแล้วก๋วยเตี๋ยวไปไหนลูก ไปไป แต่ทำไมมีก๋วยเตี๋ยวอ่ะเด็กคนนี้ ตีก๋วยเตี๋ยวไปไหนเด็กคนนี้ อ๋อเอาไปลูกไป อ๋อมีคนไม่เอาเอาเอา เอาแจกไป เอามาจอยแจกแจก เอาแจกไปโยมต้องมาฝั่งนี้อย่าอย่าไปขวางนั้นอ่า ไป อ่า เอาเอางี้ออมเดี๋ยวออมไปไปเดี๋ยวออมกับขนมไปรวมฝั่งนู้นไปจะได้แบ่งกันไปให้ฝั่งนู้นด้วย สองฝั่งสองฝั่ง เออแบ่งให้เด็กกันนะ คึกคืนดี อ้าวเดี๋ยว เอาก๋วยเตี๋ยวไปลูกเขาทางหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวออมไปฝั่งนู้นขนม
เอายกลังไปด้านนอกอะค่ะข้างนอกเด็กโตไม่มีโดนัท
อ่า เดี๋ยวจะได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ไปแบ่งกันนะเดี๋ยวให้ทางนี้ตักบ้าง นี่เด็กเด็กโตยังยังยังไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะเด็กโตต้องมาทางนี้หรือเปล่ามาไหม
เนี่ย ไม่ไม่ไม่แยกเลยนะเห็นเห็นในข่าวว่าแยก
อ๋อจะแยกให้ให้หนูไปแยกตรงนู้นไหม
ใช่ ก็ดีเลยนะเด็กนะ
อ่าอ่า ข้ามไปยกยกยกกันไปตรงนู้นเอาขนมไว้ตรงนี้ เอานี่ไป
รู้สึกโต๊ะเขาอยู่ตรงนู้นนะ
เอาเอานู้น
เออโยมจะได้แจกเต็มที่เลยนะ
เอาเนี้ยไว้ไม่กล่องหรอกเพราะว่าเขามี
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเด็กโตจะมาด้วยครับ
เอามาเหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอแป๊บรอรอรอเอา
มามามา
เอาเอาขนมนี่มาทางนี้ด้วยเอามารวมที่เดียวกัน เออมันจะได้ที่เดียวกันเออเออจะได้แบ่งกันเอามานี่ เออ เอาเก้าอี้นั่งนี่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  เอาเก้าอี้นี่ต่อกันจะได้ที่เดียวกัน เออจะได้แบ่ง อ่า อ่าวันนี้ก็บริษัทบีโมไรก็มาร่วมบุญด้วยนะ นี่เออของบีโมไรด้วยมาร่วมกันของธรรมสัญจรด้วย เออของ คุณนิพาแสงพิชัดด้วย เอารับไป เอาไปลูกไปขนมขนมขนม ไปขนม อ๋อยังพลเอาข้าวเหรอ ไปตักข้าวก็มีขนมก็มีลูก ไม่พอมาเติมอีกนะลูกนะไป เอาไปขนมต่อเลยขนมไปขนม เอาไปขนมนี่นี่ลูกเอาข้าวเหรอ เอาไป ไปขนมไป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  โอ้ไม่มีมือเหรอเนี่ยเอาปากคาบเลยลูกเอา เอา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 ไปไปเอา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 ใส่อันนี้นี่เอาไปขนมไป เอาใส่ปากไหมอ่าไม่ต้องนะเอาไป เอาไป เอาขนมไปเลยตักเลยลูกตักเลยเออ ไม่ไม่ถามเลยตักเลยเริ่มตักเลยเอาไป ไปเลย เอาไปขนมก่อนลูก โอ้วันนี้คึกครื้นคึกครื้น เดี๋ยวเราค่อยทีหลังเอารับเลย ไป อิ่มนะลูกนะให้อิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กโตกำลังมานะอ่า เอารับเลยลูก โอ้โหตะกร้าเลยลูก เอาขนม ไก่ยังไม่ได้เลยลูกไก่ เอาไก่เอาไก่ อ่าไป ไปลูกสาวไป กับกับข้าวยังไม่ได้ราดแกงจืดเลยลูก หนูไม่เอาก็ออกแกงจืดได้แล้ว เอา เดี๋ยวรอรอเด็กเอามา เออ เอาโยมคนละชิ้นด้วย เออเอากำลังร้อนๆอยู่ เอาไปแบ่งกันด้วยคนละชิ้นทำบุญร่วมกันวันนี้ เอาเจ้าภาพใหญ่เอาด้วยเอา เอาโยม เอาด้วยเอา บุญร่วมกันนะ เอาเด็กกำลังมาแล้วใช่ไหม เอาเรียกเด็กมานี่ดิ เฮ้ย เอา อ๋อนี่ดักทางนู้นเลยเหรอ ครบแล้วเหรอ แล้วเด็กได้ยังก๋วยเตี๋ยว ฮะ
ตะกร้าไปเก็บที่ก่อนวางที่
อ๋อ เดี๋ยวก็วางตะกร้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เยาวชนกำลังเติบโตอยู่เด็กสามร้อยกว่านะ เดี๋ยวเรายังมี พวกยาสีฟันสบู่ เดี๋ยวอย่าลืมคณะครูด้วยนะอาจารย์ด้วย เอาเลยเอาเลยครูอาจารย์หยิบ อ้าวไปลูกสาวมาแล้วใช่ไหม
นี่มาไว้ตรงนี้
เอาตักตักเลยตักเลยตัก
มายกให้คุณครูครับ ได้แล้วนะครับจะทำพูดก่อน
เอาไหนบอกเด็กใหญ่ไม่ออกมาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวมาแล้วครับกำลังมาครับกำลังกำลังมาแล้วครับ
เห็นเห็นนั่งกันแล้ว
ครับเริ่มนั่งแล้วฮะเริ่มนั่งแล้ว
อ๋อนั่งเรียบร้อยก่อนแล้วถึงมา
ครับ
อ๋อ อ๋อไปแล้ว
นิมนต์ฉันครับ
อ่ะเดี๋ยวจะมาไปฉันแป๊บ ที่จริงก็ไม่หิวเลยเนาะ อิ่ม อ่า เดี๋ยวมีของแจกอีก อ้าวนิมนต์นิมนต์ อ้าวโยมสมควรเวลาเท่านี้ก่อนนะขอเจริญพร